ใส่เดินเข้าหาครับผมหมัดเหวี่ยงซ้ายแล้วขวาอุ้ยดูฮะอือหือเนี่ยฮะถ้ามีอาการแบบนี้คือได้คะแนนสูงนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับ สวัสดีปีใหม่แฟนเพจมวยไทยฮีโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ปีนี้นะครับผมเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับ วันนี้ฮะแอดมินทีนำเอาคลิปการแข่งขันของรถถังจิตรเมืองนนท์ที่ป้องกันแชมป์กับโจเซฟลาซิลี่นะครับผมในการแข่งขันปีที่ผ่านมาเนาะวันนี้แอดมินจะพาไปดูนะครับผมบรรยากาศในสนามนะฮะภาพจากมุมในสนามแล้วก็เสียงเชียร์ต่างๆนะฮะเวลาที่คุณไปดูสดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมไปเชียร์นักกีฬาไทยนะครับผมซุปเปอร์บอลเป็นคู่เอกนะฮะแล้วก็รถถังจิตรเมืองนนท์ครับผมขึ้นแข่งขันด้วยเช่นกัน วันนี้เราไปรับชมการแข่งขันระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์และโจเซฟลาซิลี่ในการแข่งขันที่ผ่านมากันครับ
The fight, I will knock the door of Rodtang. I will say to him, uh, Rodtang, after the round three, stay seat. Don't, don't, don't up. Stay seat in your, in your stall.
เริ่มแล้ว ปวดไปครับเหมือนจะเน้นขานะฮะสำหรับรถถังรอบนี้ฮะ ต้องบอกว่าดูฮะโจเซฟนี่ โอ้โห แต่ไปโดนกระจับครับผมแหม ต้องบอกว่าโจเซฟน้ำหนักนะฮะคือทำขึ้นมารุ่นนี้นะตัวไม่ได้ต่างกับรถถังเลยนะฮะ โอ้ยเหวี่ยงมันครับเอาฮะเข้ามาใกล้กันซาพลิกเหลี่ยม แยกแยกนะฮะ กรรมการพูดชัดเจนนะครับแยกแยกครับโอลิเวอร์โค้ชครับ อยู่ประเทศไทยมานานมากนะครับผมแต่เจาะยางไว้ฮะตอนนี้เราเหวี่ยงซ้าย อืมเอาฮะเหมือนจะตั้งใจหวดขานะครับ เดินบีเดินบดตามสไตล์รถถังครับ อืมเหวี่ยงซ้ายสูงไหมครับ อืม โอ้ยดูว่าต่อยท้องครับหมัดครับโอ้ติดหมดไปที่กรงครับ อืม ต้องบอกเลยว่าแอดมินนี่ไม่อยากดูผ่านมือถือเลยนะอยากดูสดๆแต่ว่าก็ถ่ายมาเพื่อแฟนๆนะ มวยไทยห้ายกนะครับผมสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ฮะเป็นการขึ้นมาชิงแชมป์นะครับผมของโจเซฟลาซิลี่ที่ขึ้นมาท้า รถถังนะครับโอ้ยหมุนตัว เนี่ย ดูรถถังตั้งใจมากครับหน้าตาดุดันนะ โอ้ยกระโดดเข่าลอยครับผมโดนหมัด แม่ ไม่ทำอะไรฮะ นี่ครับเดินบทเดินบี้เช่นเคยครับลาซิลี่ตอนนี้ ถอยหนีครับแล้วเหวี่ยงหมัดเข้าไปครับ ดูครับเดินหลบฮะ มาดุดันเจาะยางครับ ไปแล้วโอ้หมุนตัวทีบครับผมกวางเหลียวหลัง เดินบี้บดเข้าใส่แล้วฮะ อืมต่อยมาครับผมจับไว้ฮะ พลิกเหลี่ยมมาแล้วอืมจะนี่ครับอีกสามสิบเมื่อกี้เหลือประมาณสามสิบวินะฮะตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบวิครับ เจาะยางมาครับอืมโดนหมัดสวนขึ้นมามาครับโอ้ นี่ฮะ มาเอาหมัดมาเข้าหน้าแล้วมาเลย เอามาครับ หยุดแยกชกครับผมเนี่ยกรรมการนะ พูดชัดเจน หมดยกที่หนึ่งครับผมอ่ายังไม่รีบครับ เริ่มยกที่สองครับผมดูว่าจะเป็นยังไงนะ ต้องระวังเหมือนกันฮะลาซิลี่ก็ไวนะครับ อ่ารถถังนี่เน้นเหมือนเตะเจาะยางนะครับผมตอนนี้ โอ้ยเหวี่ยงซ้ายสวยครับเนี่ยหมัดเล็กอ่านวมเล็กนะครับโอ้แล้วเหวี่ยงวัดซ้ายขวาครับแล้วเจาะยางตามอีกทีนึง อืม เดินบทเข้าใส่ลาซิลี่นะครับผมลาซิลี่นี่ พยายามจะหลบนะครับ แต่ก็ต้องระวังหมัดของลาซิลี่เหมือนกันนะครับผมต่อยท้องแล้วขึ้นบนครับผมดูฮะ เดินบี้เข้าหานะฮะ คืออย่างที่เพชรทนงบอกนะครับผมบอกว่ารถถังเนี่ยโดนแล้วทนได้นะครับถ้าเดินบี้เข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ลาซิลี่อาจจะ โดนจนจุกได้โอ้ยโดนฟันศอกเข้าไปครับกระเด็นครับกรรมการดีให้ยังไม่นับนะฮะโอ้โหเมื่อกี้เป็นจังหวะถอยหลังแล้ว ล้มพอดีนะครับผมโอ้ย โอ้ยหมัดขวาครับนี่ฮะ เก่งเล็กกับเก่งใหญ่นะครับผม ดูฮะมุดเข้าหาครับ วงไหนฮะกอดไว้เฉยๆครับ เออจะพลิกทุ่มนะครับ เจาะยางไปอีกทีครับอู้โดนเข่ามาครับต้องระวังฮะ อืมเจาะมาครับหมัดขวาตามไป เดินบี้ครับเจาะยางไปครับ ฟันศอกครับอืมศอกสั้นระยะสั้นครับ โอ้ยพลิกเหลี่ยมล้มลงมาฮะ นี่อาจจะไม่ได้คะแนนอะไรครับผมแต่ว่าก็ได้ความเหนื่อยนะฮะทำคู่ชกล้มลงไปได้ครับ โดนต่อยหมัดเข้าหน้าครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับอืมแลกหมัดกัน แม่มุมไม่ดีเท่าไหร่ ออกมาแล้วฮะ เจาะยางไปอีกทีนึงนี่ฮะ เอาครับขาเล็กเล็กแบบนี้ฮะโดนเจาะเยอะๆอย่างนี้จะไหวหรือเปล่าครับ ใส่เดินเข้าหาครับผมหมัดเหวี่ยงซ้ายแล้วขวาอุ้ยดูฮะอือหือเนี่ยฮะถ้ามีอาการแบบนี้คือได้คะแนนสูงนะครับ เป็นการต่อยแล้วมีอาการกระเด็นนะฮะ โอ้โหดูครับโอ้โหขวาแล้วซ้ายครับ ลาซีต้องกดเอาไว้ก่อนครับ สามสิบวินะครับผมในยกที่สองนะครับ เข้าหารถถัง ซ้ายมาครับแทงซ้ายไปแล้วลาซีพยายามจะใช้หมัดสวนคืนหมุนตัวถีบครับโอ้โหต้องระวังนะลูกนี้โดนเต็มก็จุกได้เหมือนกันดูว่าอุ้ยต่อยท้องเมื่อกี้ซ้ายเมื่อกี้สวยครับโอ้โหบี้เข้าไปเต็มๆเลยฮะสิบวิสุดท้ายครับ เดี๋ยวลุกเข้าใส่แล้วโอ้จะฟันศอกกลับครับหมัด ตามไปครับซ้ายหมดยกที่สองครับ โอ้นี่ฮะหนีเกินไปครับผมนี่รถถังบอกว่าหนีเกินไปแล้ว มาต่อกันที่ยกสามนะครับผมแหมตอนนี้มีคนมายืนบังมุมของแอดมินพอดี โอ้ยโดนต่อยท้องเข้าไปครับ ลาซีตอนนี้ วนหนีฮะเจอแข้งซ้ายเอาแล้วครับผมเริ่มเตะสูงครับซ้ายมาครับโอ้ยหมัดขวาสวนกันครับโอ้โห เตะมาครับผมลาซิลี่ครับ รถถังเดินบี้เลยฮะโอ้โหซ้ายบนครับแล้วต่อยท้องครับโอ้โหเอาละฮะเหมือนจะตั้งใจน็อกให้ได้ในยกนี้นะครับ ลาซิลี่เนี่ยบอกรถถังว่า ยกสามเราไม่ต้องออกมาดูครับว่าใครจะออกมากันครับผมนี่ฮะ ไม่ต้องออกมานี่คือไม่ต้องชกต่อแล้วหรือเปล่าครับนี่ฮะ โอ้โหเอาละฮะตอนนี้ตั้งใจแล้วเจาะเข้าไปครับผมเจาะยางเข้าไป โอ้ยหมุนตัวเหวี่ยงหมัดมาครับผมจากอะไรฮะ รถถังดีครับเดินไล่เดินใส่แล้วฮะตอนนี้ขวาไปครับผมแล้วฟันศอกตามไป หมุนมา อ่ากรรมการหยุดแยกครับ ก่อนครับโอ้เอาฮะลาซินีตอนนี้เริ่มยิ้มไม่ออกครับผมโดนซ้ายเข้าไปครับเตะขามา โดนถีบสกัดไว้ครับนี่ฮะโอ้รู้ทันแล้วนะครับผมรถถังแหมใช้หลายครั้งไม่ได้ครับผมลาซิลี่ นี่ฮะรถถังเดินบี้เขาใส่หมัดขวาครับฟันศอกเข้าไปอีกทีนึงจะตามมาหืม โน่เนี่ยฮะบอกมาอยู่กลางเวทีหน่อย เดินเข้าหาหมัดขวาไปไม่โดนซ้ายครับผมเต็มเต็มแข้ง เจาะยางไหมครับ อุ้ยอยู่อย่างขวาครับ โอ้ขวากับซ้ายสวนกันจังหวะเมื่อกี้ บดเข้าหาแล้วเขี่ยขามาทีนึงครับ อืมดูฮะไล่บี้ครับนี่ฮะเป็นฝั่งของรถถังนะครับผมที่ไล่บี้ครับโดนก็ไม่สนฮะเดินบดเข้าใส่แล้วแข้งซ้าย อืมโอ้โห นี่ฮะ อย่างที่เห็นนะผมหนีกันไปครับผมบอกว่ามาที่กลางหน่อยหนีกันไป โอ้รถถังบอกนี่ฮะต่อยครับขึ้นบนแล้วลงล่างครับไล่แล้วครับไล่แล้วครับรถถังกะให้น็อกให้จบครับผมในยกนี้ อืมซ้ายครับผมอืมแล้วดูฝันศอกเข้าไปครับพลิกเหลี่ยมคุมลงมา เอา อืม โอ้ฮะรถถัง เนี่ยตื้อจริงๆครับผมเนี่ยเจาะยางไปเอาเอาให้หนีไม่อยู่ครับเนี่ยเจาะอีกที โอ้ยเอาต่อยท้องขึ้นบนอ่ะ โอ้โห โอ้โหไล่ไม่จนนะผมวนมันเป็นวงกลมด้วยฮะแล้วกรงก็ใหญ่มากเหวี่ยงครับอืม เอาครับโอ้โหขวาไปครับ บุกเข้าใส่เข้าหาหมัดขวาตามไปอีกทีนึงโอ้ลายซีรีส์หนีหนีจนแบบ อือหือ เอาฮะ โอ้โหหมดยกที่สามครับผมอ่านี่ฮะ โอ้โห มายกที่สี่ครับอืมว่ายังไงฮะตอนนี้ ลาซิรีนี่ก็วนหนีเยอะครับนะฮะพอดีแหมมีคนมาบังมุมแอดมินพอดี อืมซ้ายไปครับมาตอนนี้โอ้ย ไปครับอืมอืมซ้าย สกัดไว้ครับ ลาซิรีพยายามจะใช้ความเร็วนะครับผมคอยดักออกอาวุธนะแต่ว่ารถถังก็เดินบุกเข้าใส่ครับเราก็เนี่ยหมัดไปครับหมัดขวาตามไปครับยังไม่โดนนะคือพอลาซิรีวิ่งหนีแบบนี้มันเลยโดนยากนะครับผมเนี่ยครับฟันศอกเข้าไป คือ พอไม่ไม่ไม่ได้แลกกันนะลาซิรีเป็นตัวหนีเนี่ยก็ทำให้รถถังเนี่ยตามต่อยยากครับผม อืมแทงซ้ายขึ้นไปครับผม อืม โอ้โหโดนหมัดครับอืมเนี่ยไล่ต่อยยังไม่ถึงครับ โอ้ยดูครับหมัดครับ บี้ครับ โอ้ยขวาเต็มเต็มครับ หมัดนี้ฮะโดนเข้าไปครับ ไหลแล้วหูซ้ายครับต่อยท้องครับขึ้นบนแล้วลงล่างครับโอ้โห แม่ มุมนี้ เอากรรมการแยกมา นี่เขาหาครับผมลาซิลี่พยายามจะเตะครับแต่ว่าวนหนีเยอะ โอ้โหเดินเข้าหาครับ ขวาซ้าย เตะขาครับ เจาะยางไปอีกทีครับ โอ้ยเอาครับโดนหมัดเหมือนกันครับผมรถถังแต่ว่า damage ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม เดินลุกเข้าใส่ครับ อืม โอ้โหดูครับโดนหมัดไปสองทีครับเอาละฮะโอ้โดนไล่ต่อยครับ โอ้ยโดนหมัดไปสองทีแล้วนี่ฮะโอ้จังหวะที่เดินตามบี้ครับโอ้มีอาการนะครับผมหมัดซ้ายครับผมโดนหมัดซ้ายเข้าหน้าไปสองครั้งครับลาเซรี่ครับ โดนว่าหมัดขวาครับดอกนี้ฮะ โอ้โหนี่ฮะสเต็ป คือลาเซรี่เนี่ยพอโดนปุ๊บก็วิ่งหนีนะโอ้เลยบี้ยากนิดนึงครับ เอาครับผมต่อยท้องไป โอ้ยร่วงจนได้ครับเอาครับกรรมการขึ้นมาอ่ายังไม่นับนะครับผมโอ้โห เอาครับกรรมการเตือนนะฮะ อ๋อนับนะครับผมนับนับครับนับฮะอันนี้กรรมการนับนะครับโอเคฮะโอ้โหที่โดนหมัดเข้าไปฮะแล้วกรรมการก็นับนะครับผมนับ ภาพช้าตอนที่โดนนับครับนี่ฮะโอ้ยหมัดซ้ายครับโดนเข้าไปฮะแล้วก็ร่วงลงไปนะครับกรรมการลุกขึ้นมาแล้วก็มองนะครับผมแต่ว่านับไปแล้วนะฮะ เอาฮะยกสุดท้ายครับผมแม่ แอดมินเจอบังมุมพอดีฮะ ดีครับ เอาฮะเตือนแล้วครับผมเนี่ยเตือนลายซีรีส์แล้วนะครับเตือนแล้วนะครับผมว่าให้ชกนะครับผมให้ต่อยนะฮะ อืมครับต่อยท้องไปครับ เดินเวียวใส่แล้วอืมหมัดขวาต่อยท้องเข้าไปครับนี่ฮะลาลาซีรีพยายามจะกอดเอาไว้ครับผมเจอแทงเข่าครับจับมาแทงเอาครับผมกรรมการหยุดก่อนนะครับ อ่ามันยกสุดท้ายแล้วครับผมกรรมการบอกว่าต้องพยายามออกอาวุธนะฮะ นี่ครับผมตัวฟันศอกครับผม เดินบี้เดินบอดนะครับ เนี่ยบอลลิ่งครับผมบอกให้ นี่ครับบี้ครับ ฟันศอกครับรถถังก็พยายามจะน็อกให้ได้ครับเพราะว่าอยากได้โบนัสนะฮะโอ้ถ้าเป็นแบบนี้ถอยหนีเยอะขนาดนี้นี่โหรถถัง ลำบากนะฮะที่จะน็อกง่ายๆเพราะว่าลาซินี่เนี่ยถอยเยอะครับ อืม ใช่ครับ ฟันศอกเข้าไปครับรถถังครับ เนี่ยโอ้โหคุณชาตรีนี่ก็ตั้งใจ ให้ได้แล้วผมต่อยท้องขึ้นบนครับแหมนี่แอดมินทีอยู่ข้างๆเวทีเห็นคุณชาตรียิ้มเลยนะครับผม นี่ครับโอ้โห ล้อเลียนคืนมากครับเนี่ยต้องบอกว่าคุณชาตรีนี่ยิ้มเลยนะฮะ ขำเลยครับแหม ล้อเลียนคืนนะฮะมันไม่สู้สักทีครับ นี่ฮะโอ้โหอย่างขวาครับ จับเข้ามา โอ้ หยุดแย่ครับ นี่ฮะ แหม โอ้ยไม้ดีดกะโหลกครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อแอดมินที ไม่น่าเชื่อว่าแสนเนี่ยท่าของครูแสนชัยครับ โอ้โห เออ มองไม่เห็นนะมุมนี้ โอ้ยหมัดขวาครับผมโดนเข้าไปเต็มเต็มโอ้โหเหวี่ยงแล้วหมัดขวาครับ โอ้โห เต็มเต็มจริงๆครับโอ้โหดอกนี้ฮะ แล้วดูฮะ เวลาจะหมดแล้วนะครับ อืมเหวี่ยงอุ้ยขวาแล้วเนี่ยแข้งซ้ายตามไปฮะ โอ้ ซ้ายไปอีกทีนึง ตามบี้ไปเหวี่ยงขวาอืมหมัดซ้ายอืม โอ้ entertain สูงครับ น่าจะหมดเวลาแล้วตอนนี้อีกสิบวิประม าณสิบวิ ชัวชัวร์ผมเข็มขัดอยู่ในมือ อืม ขวาไปแล้ววิ่งก็หมูดูฮะขวาซ้ายครับอืม หมดยกสุดท้ายครับผมเนี่ยโอ้
Of this match, we have the chairman and C E O of One Championship, Mister Chatri Sityodtong.
ครับ ผม
Ladies and gentlemen, after five rounds of battle, we turn down to the judges' scorecards.
ห้า ยกครับ น่าจะชนะแบบ
All three judges have scored this contest in favor of your winner by unanimous decision and still
สามศูนย์ฮะ สติล รถถังจิตเมืองนนท์
undisputed one flyweight Muay Thai champion of the world,
นี่ฮะ ก็ว่ากันไปเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรฮะ
Rodtang Jitmuangnon.
ต้องบอกว่าวันนั้นนี่รถถังทำได้ดีมากนะครับผมโอ้น่าเสียดายที่ลาซิลี่เนี่ยวิ่งหนีมากไปหน่อยนะฮะรถถังก็เลยอดน็อกนะครับผมอดได้รับโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทไปนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยนะครับแอดมินทีจะได้มีคลิปมันๆแบบนี้มาให้รับชมกันอีกครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ